ใช่แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปที่ 5ของวันนี้นะฮะ
ไม่ต้องเรียนแล้วบ่ ย้าย
ย้ายอีกแล้ว
ย้าย
ได้ข่าวว่าน้องน้ำมนต์จะจัดห้องใหม่
จัดห้องใหม่ จะไปให้น้ำมนต์จัดห้องใหม่
ครับ
อันนี้นะ ครับโซฟา
เพิ่มเข้าไป
นี่
เพราะพี่โอมโลกความอะไรมันก็กว้างขึ้น เขาก็เลยอยากจัดใหม่ ก็อยากโซฟานี้เข้าไปไว้ให้เขาแบบ
แล้วตอนนี้เตียงนอนของพี่โอม
นั่งหรืออาจจะเป็นที่ป้านั่งไลฟ์สดก็ได้
ที่นอนของพี่โอมอยู่ไหนตอนนี้
ในห้อง
จะเก็บไหม
อืม
อ๋อไม่ได้เก็บ
เขาจะสลับสับย้ายไงไม่รู้ของเขา
อ๋อ
ต้องเขาบอกว่า คือความหมายมันก็เห็นพี่โอมเป็นห้องเขาก็อยากเป็นห้องของเขา
อื
ต้องถามความคิดเขา
ม อืม
ย้าย
ได้ดีกว่า
ตอนเอาเข้าได้ไหมล่ะ
ก็ดีเลย
ให้ไหน
ได้ได้ได้
ได้
ได้อยู่
แล้วเข้ามันเข้าได้อยู่เขาทำยังไง
พอดี
ต้องยกนิดนึง
ประตูแล้วให้สุด
เออ
มันขาดบ่ ยกเลยเหรอ
ห้ามผีลงเหรอ
ตะแคงเหรอ
ถ้าเอาห้องผีลง
ต้องความ
เป็นห้องอะไร
ทางนี้
ครับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันทำได้ไม่ได้
ขับมันกับบ่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับวงนี้ของมัน
เพิ่งจะรู้ว่ามันได้
เอา
เออ
อ๋อได้แค่นี้
ได้ไหม
ลองดู
ได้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 เลย
มา
คือเขาเลี้ยวหลายเลย
คนยังมีท่านในห้องอยู่
นี่แหละครับรถเหยียบเตา
สำคัญต้องผูกช่องตัวไปก่อน
เอาด้านพื้นมาลง ด้านนี้ลง
อันนี้มันเป็นเตียงนอนได้
ซื้อมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันเอนได้ทำไมพับได้เอนได้
อ้าว
เป็นโซฟาเบด
แต่ในนี้ไง อันเดียวอันเดียว
อันเดียว
ก็ไปนอนแล้วเป็นคนในบ้านเลยเหรอ
อืม
โอ้ใครรู้บ้างว่าเขาเรียกอะไรเนาะพันธุ์นี้นะฮะ นี่นะครับ บอนสีพันธุ์ไข่ต้มหรือเปล่า เหมือนไข่ต้มปอกเปลือกเลยอะ
เออมัน
แล้วเราก็เดินผ่าน สวนน้อยๆคอยรัก ว้าวดอกกุหลาบสวยจังเลย นี่นะฮะ เป็นสีเดียวนะที่มีดอกอยู่ตอนนี้นะ นอกนั้นยังไม่มีสีไหนมีนะฮะ โอ้ ดอกเยอะด้วยนะ แล้วก็สีชมพูทั้งหมดนะฮะ ล้วนๆ เลย นี่นะคุณผู้ชม แต่เริ่มลมตกแล้วนะฮะ พยากรณ์แจ้งว่าวันนี้ฝนจะตกทั้งคืนนะฮะ คุณผู้ชมมาลุ้นกันนะ จะแม่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ในบ้านนะฮะ ในปัญหาหนักๆ นะฮะ ก็คือเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคกับเจ้าสองแสบ มาลุ้นกันนะฮะ ว่าสองแสบจะวิ่งออกมาจากบ้านไหม
ต้องมัดก่อน
วิธีการคือต้องจับเจ้าสองแสบมัดก่อน <laughs>
ที่กับ
วิ่งไปหา วิ่งไปหาเองเลย เจอตัวที่สอง
โดนจับนะคะ
คิดว่าเอา
<laughs>
มันคิดว่าเอาอาหารไปให้มันกิน
ไม่ยอม ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ ปล่อยผมเดี๋ยวนี้
เอาแล้วโดนมัดแล้ว จะเปิด
โอ้ยมาช่วย
อาย ไม่มีใครช่วยหรอก รอก่อน แหม บอกว่าอย่าเห่า อย่าเห่า เขาถ่ายคลิปให้เขาหาเงินน้อยแม่
มาเห่านะลี อย่าเอาอย่าเอา ตัวเข่าประตู
หัวจ่อหัวบอก นี่ขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะทุกคนย้าย
เราต้องเก็บล้อหน่อย
ย้าย
เก็บล้อเก็บล้อ
โซฟามา
ใครจะเข้า
ย้ายโซฟามาแล้วก็จะได้ อะไรของเธอ โบโบบาบา
ระวังมือระวังมือระวังมือ
เอาใครวะเนี่ยเราอยู่ข้างล่าง เข้าไปเลยนะอาจจะรกหน่อย
โอ้ยไม่บอกว่ามี
ไม่ใช่รกหน่อยรกมากอยู่
มองไม่เห็นว่ามี
มันจะแบบเป็นห้องลึกลับหน่อยนะ แต่ว่าซับซ้อนแล้วก็รกหน่อย
ห้องลึกลับสลับซับซ้อน ผ่านเข้าไปอีกประตูหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้าไปอีกประตูที่สองนะคะ แล้วก็ผ่านเข้าไปอีกประตูที่สามนะคะ ผ่านสามประตูเลยทีเดียวนะคะ เพราะมันเป็นห้องของน้องด้วยเนาะ คงจะจัดห้องให้น้องน้ำมนต์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไฟอยู่พี่
บอก ได้เลย
ภารกิจ สำเร็จ
หาเหรอ
อะไรฝนมาแล้วฝน
หาเดือนหนึงอ่ะ
สงสัยอยู่ที่เรายกมาหรือเปล่าเราไม่ได้ดู
มาแล้ว
เอออาจจะที่ออฟฟิศ
มีอีกไหมหรือว่า หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ภารกิจเสร็จแล้ว
หมดแล้ว
โอ้
หนึ่ง สองสามขอบคุณที่รับชมคลิปให้กำลังใจนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
เสร็จ
ะ
ะ
เรียบร้อยตอนนี้ไปตั้งอยู่ที่ห้องน้ำมนต์เราดู
เย่
ส่งให้ถึง 5 นาทีด้วยนะคะ
คลิปช่องป้าแตนนะ เราดูคลิปช่องป้าแตนว่า
ของเรา ของเราเหลือ
จะจัดห้องออกมาแบบไหน
โอ้ยังบิวต่อบิวต่อ
เออ
แล้วเราก็
กี่นาทีพุมองไม่เห็น
อยู่ในห้องน้องน้ำมนต์แล้วนะคะ
ดูให้หน่อย
สองแสบก็
อ๋อ7แล้วเหรอ
ใช่ไหมเข้าไป
นึกว่ายังไม่ถึง อ๋อก็ไม่ถึงจริงๆด้วย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
ทำไมท่าเดียวกันเลย
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังไหม
อ๋อ
คิดถึงกันไหม
เออ
ว่าไงว่าไง
น่ารักและน่ารักไม่เห่าไม่เห่า
ดาด้าเข้าไปดาด้าไปเล่นแล้วแล้วก็อยากเล่นแล้ว
ไม่เอา เขาอยากไปด้วย
เอ้ ยอย่าหาอย่าหา อุ้ยตรงนี้มีเห็ดเพาะนะ
ตรงไหนตรงไหนมีเห็ด
ไปดูดิไปดูดิ
ไหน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 
นี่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 
ตรงนี้แหละเห็ดเพาะนะเหลือ
นี่ตรงนี้แหละเป็นถิ่นเดิมถิ่นแรกเลย
ตอนที่ค่อยมานะอู้ย
โอ้ ตอนนี้ดินมันสูงขึ้นเยอะแล้วคง
มีเห็ดหมากแดงมีเห็ดอะไรด้วย
มีเห็ดแดงมีเห็ด
โดนกดหมดแล้ว
โอ้อ้าวโ
ผึ้งมีเห็ดอะไร
ดินดั้งเดิมไม่เหลือ
ดนกลบหมดแล้ว
นี่คือมันยกดินขึ้นอีกไง
แล้ว
เออ
ยกดินขึ้นสูงไง
เป็นตำนานเลยนะตรงนี้น่ะ
โอ้ยดอกใหญ่เนาะ
เออ
ตรงที่ทางเดินแถวนี้เหรอ
โอ้
เออตำนานเห็ด
ที่เขี่ยไปเขี่ยมาแล้วเห็ดเพาะนะ
อืม
เม็ดใหญ่ๆนะ
แล้วก็ไม่แน่นะเขี่ยไปเขี่ยมาเจอทองบาทหนึ่งด้วยแถวเนี้ย
เหรอ
โอ้เห็ดเยอะมากเนี่ยต้นนี้น่ะจริงๆ
เออต้นนี้เราออกหลายก็หมู่นะ
เออ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีครับ